ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย อีกทั้งยังให้ประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าและน่าประทับใจ ด้วยเหตุนี้เอง บุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถ และได้มาตรฐานระดับนานาชาติ พร้อมรองรับการก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 จากเหตุการณ์ธรณีพิบัติสึนามิถล่มภาคใต้ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ทำให้พื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันได้รับความเสียหาย ส่งผลต่อเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ทำให้ต้องมีการเร่งฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จากเหตุการณ์ดังกล่าว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดศูนย์รับบริจาคเพื่อนำเงินที่ได้มาจัดสรรเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนในจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ ที่ได้รับผลกระทบจากธรณีพิบัติสึนามิ รวมระยะเวลา 6 ปี ซึ่งสิ้นสุดลงในปีการศึกษา 2553 ในขณะนั้นมีเงินเหลืออยู่จำนวนหนึ่ง ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงดำริว่าจะทำอย่างไรให้เงินบริจาคจำนวนนี้มีประโยชน์ในระยะยาวอย่างยั่งยืน นางพรสิริมโนหารดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในขณะนั้น ได้มอบหมายให้นายอภิชาติอินพงษ์พันธ์ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล จัดทำโครงการที่ให้ความรับผิดชอบต่อสังคมด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือ CSR ขึ้น จึงได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งขณะนั้นนายสมพรใช้บางอย่างดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวขึ้น ในโรงเรียนจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามัน โดยทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2551 ณ ตอนนี้มีโรงเรียนต้นแบบด้านการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวแล้วจำนวน 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต โรงเรียนเทศบาล 2 คลองจีราจังหวัดกระบี่ โรงเรียนเทศบาลบ้านย่านยาวจังหวัดพังงา และโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จังหวัดลำพูน และในปี 2555 นี้ จะเร่งดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยว ให้ครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัดของประเทศอีกจำนวน 80 โรงเรียน ซึ่งเมื่อรวมกับโรงเรียนต้นแบบอีก 4 โรงเรียน ก็จะเป็นทั้งหมด 84 โรงเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวของเยาวชน ซึ่งจะเป็นบุคลากรที่สำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอนาคต นอกจากนี้แล้วการดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากส่วนท้องถิ่นหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีและผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะพัฒนาด้านการท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตนให้เป็นที่รู้จัก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดกรอบของหลักสูตรไว้4ด้านซึ่งประกอบไปด้วยความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนการตลาดการท่องเที่ยวการเผยแพร่โฆษณาและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวโดยกำหนดหลักสูตรไว้3ระดับได้แก่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวของเยาวชนในโรงเรียนนอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้ให้ความสำคัญในด้านการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ CSR ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช 2546 และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ7รอบ84พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมายุ80พรรษาในปี 2555 อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการร่วมกันในการพัฒนาเยาวชนให้ได้รับความรู้ด้านการท่องเที่ยว ศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวจะเป็นประโยชน์แก่เยาวชนในการให้ความรู้ความเข้าใจด้านการท่องเที่ยวอีกทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนเพื่อให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรท่องเที่ยวในถิ่นตนพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นเจ้าบ้านน้อยที่ดีเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ รวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอนาคตต่อไป ศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวที่จะดำเนินการต่อไปเป็นความร่วมมือระหว่างนายสุรพล เสวตเสรณีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนายวีรยุทธ์เอี่ยมอำภาอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น